นิ่งเสร็จนะครับ ผมก็จะกล่าวรายงานนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทและก็กล่าวเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งหมด กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันตามข้าพเจ้า ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ ชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ เทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ของพระองค์ท่าน กิจกรรมในวันนี้ วัตถุประสงค์หลัก หนึ่งนะครับ เพื่อ สืบสาน ต่อยอดพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยุคปัจจุบันนี้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ได้รับ ความนิยม อย่างแพร่หลาย ไปหลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโคกหนองนาโมเดล ซึ่งหลายๆที่พี่น้องอยากจะเข้าร่วมโครงการ ก็ปรากฏว่ารัฐก็งบเสียงเดียวกันว่า เราทำแล้วมีความสุขทำโคกหนองนาแล้วมีความสุข ซึ่งก็เป็น ความคิดที่คล้ายๆกันนะครับ ตอบคำถามตอบโจทย์หลาย ๆ เรื่องนะครับว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงจะทำให้เรามีความสุข มีอาหารกินตลอด ลงแขกดำนาณบ้าน สวนสอนภักดีณบัดนี้ ขอบคุณครับ
บนโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีท่านนายอำเภอนะครับมา เป็นประธานแล้วก็ลงดำนาด้วยเลยนะครับ ที่ บ้านโนนดู่นะครับ หรือว่าหนองปิงปองนั่นเองตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ